เรื่องย่อเพลงพยัคฆ์ EP 2 อังคารที่วันที่ 21 มกราคม เรื่องย่อเพลงพยัคฆ์ EP 2 อังคารที่วันที่ 21 มกราคม เวลา 19.00 ถึง 20.00 น. ช่อง 3 กด 33 ลุงยิ้ม บุ๋มบิ๋มสามโทน พาเพลงไปหาเจ้าหนี้เจเยาวภาเพื่อขอผ่อนผันการจ่ายหนี้สิน ซึ่งเจยินยอมทำให้เพลง เด่นคุณ สบายใจเริ่มแต่งเพลง ใจท้อบ่เคยถอย และถ่ายมิวสิกวิดีโอปล่อยเพลงและร้องเพลงออกรายการ ปรากฏว่าประสบความสำเร็จแทนรัก ยี่หวาปรียาการ ดีใจด้วย แต่ด้านเกรียงไกร โกศินทร์ นวลพันธ์ ตุ๊กชนกวนันท์และกรพัฒน์ เพ้นกฤตการ ไม่พอใจอย่างมากหาทางกลั่นแกล้งค่ายยอดชื่นต่างๆ นานา งานคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายเพลงยอดชื่น มิวสิกประสบความสำเร็จอย่างมาก เพลง เด่นคุณงามเนตร ร้องเพลง ใจท้อบ่เคยถอย เพลงซึ่งเพิ่งแต่งขึ้นมาใหม่ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามในขณะที่เพลงกำลังจะร้องเพลงต่อไป กลับมีคนร้ายลอบแทงเพลงจนอาการสาหัส ย้อนกลับไป 6 เดือนก่อนตอนที่เพลงเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีทางด้านสถาปัตย์กลับมาที่ค่ายยอดชื่น เพลงเห็นทุกคนกำลังแย่ ไม่ว่าจะเป็นลุงยิ้ม บุ๋มบิ๋มสามโทน กับน้าจักรยศกะชัยสอรอ รวมทั้งบุญโฮม แซกชุมแพ กระติบ ไฮชุติมา และนักร้องอีกคนอย่างธเนศ สกลรัตน์ พันเทศ เพราะไม่มีงานไม่มีเงินและโดนบริษัทเกรียงไกรเรคคอร์ด เรียกค่าลิขสิทธิ์แพงมาก จึงตัดสินใจไปขอร้องเกรียงไกร โกศินทร์ และนวลพันธ์ ตุ๊กชนกวนันท์ แต่ได้รับการปฏิเสธทำให้แทนรัก ยี่หวาปรียาการ รู้สึกเห็นใจมากแม้ว่าเธอจะเป็นลูกของเกรียงไกร แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพ่อ อีกด้านหนึ่งพยัคฆ์เด่นคุณงามเนตร น้องชายฝาแฝดของเพลงซึ่งอยู่กับตาสมภพ เกมสารติ และยายอนง ท็อปดารณีนุชที่อเมริกา เป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงสองพี่น้องไม่เคยเจอกันมาก่อน เพราะเพลงได้รับการเลี้ยงดูจากลุงยิ้มพี่ชายของพ่อ ตอนแรกลุงยิ้มตัดสินใจจะยุบวงแต่เพลงขอให้สู้ต่ออย่ายอมแพ้ ลุงยิ้มและน้าจักรพาเพลงไปหาเจ้าหนี้เจเยาวภา เพื่อขอผ่อนผันการจ่ายหนี้สิน ซึ่งเจยินยอมทำให้เพลงสบายใจเริ่มแต่งเพลง ใจท้อบ่เคยถอย และถ่ายมิวสิกวิดีโอปล่อยเพลงและร้องเพลงออกรายการ ปรากฏว่าประสบความสำเร็จแทนรักดีใจด้วย แต่ด้านเกรียงไกรนวลพันธ์และกรพัฒน์ไม่พอใจอย่างมากหาทางกลั่นแกล้งค่ายยอดชื่นต่างๆ นานา เพลงมีใจรักแทนรักก็เลยแต่งเพลง อยากฮักให้โดนโดน เพื่อเป็นการสารภาพรักแต่ยังไม่มีโอกาสร้องให้แทนรักฟัง ขณะเดียวกันแทนรักโดนนวลพันธ์แม่เลี้ยงไล่ออกจากบริษัทไม่ให้เข้าบ้าน เพราะไปรู้ว่าแทนรักช่วยเพลงเรื่องซื้อลิขสิทธิ์เพลงจากคู่แข่งเพื่อไปร้องในงานคอนเสิร์ตของตัวเอง ด้านเพลงเปิดตัวเพลง อยากฮักให้โดนโดน แฟนคลับแห่มาเชียร์มากมายยอดวิวขึ้นสูงมาก เพลงรีบโทรศัพท์ไปหาแทนรัก แต่นวลพันธ์รับสายบอกว่าไล่แทนรักออกไปแล้วเพลงเป็นห่วงแทนรักมากออกตามหาแทนรักไปทุกแห่ง เพลงหาแทนรักจนเจอพากลับไปที่ค่ายยอดชื่น แต่ไม่มีใครยอมให้แทนรักอยู่ด้วย เพราะเห็นว่าเป็นลูกของเกรียงไกรซึ่งเป็นเหมือนศัตรูสุดท้ายไปขอ พักกับน้านารี อัญชิสาเลี้ยวไพโรจน์แม่ครัวของค่ายเพลง ส่วนเพลงไปคุยกับลุงยิ้มขอร้องให้ลุงยิ้มรับแทนรักให้อยู่ด้วยและทำงานเป็น PR ของค่ายเพลง เพลงเกลี้ยกล่อมจนลุงยิ้มใจอ่อน เพลงของเพลงดังขึ้นเรื่อยๆทำให้กรพัฒน์หมั่นไส้จ้างคนไปทำร้ายเพลงอีกทำให้ทั้งเพลงและแทนรักบาดเจ็บแต่ไม่เป็นอะไรมาก ขณะเดียวกันพยัคฆ์ฝาแฝดเพลงโทรมาหาเพลงเพราะอยากให้เห็นหน้ากัน เพลงยอมเปิดโทรศัพท์ให้เห็นหน้ากันและกัน ต่างคนต่างแปลกใจที่มีใบหน้าเหมือนกัน ลุงยิ้มสมภพและอนงจึงยอมเล่าเรื่องอดีตให้เพลงและพยัคฆ์ฟัง ยอมรับว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องฝาแฝดกันโดยในอดีตแบ่งหลานไปเลี้ยงกันฝ่ายละคน โดยตายายเอาพยัคฆ์ไปเลี้ยงส่วนลุงยิ้มเอาเพลงไปเลี้ยง